คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ออยูมิเนโกะนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวออยจะไปบ้านเพื่อนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวออยเนี่ยจะไปกวนTeen เพื่อนกัน เพราะว่าต้อนรับกลับบ้านที่สงขลามาเที่ยวบ้านนะคะ นี่ เสียงไก่ร้องเสียงดังมาก เดี๋ยวเราไปที่บ้านเพื่อนกันเลย ไอ
อะไร
<laughs> มึงจำได้ไหมตอนที่มึงกัดนิ้วกูอะ
โอ้ มึงอย่าพูดนะ
ทำไมมึงจำไม่ได้หรอตอนที่มึงกัดนิ้วกูแล้วกูไม่เคยเรียกมึงว่าพี่อีกเลยอะจำไม่ได้หรอ
จำได้แล้วมึงอย่าพูดดิ
ทำไมอะ
อาจจะบ้าบอมึงกวนTeen ไง
เออมึงจำได้ไหมถึงวันนั้นนั่นแหละที่ไออาร์มันมาเล่นกับหมอเราที่มันเล่นให้พวกเราเป็นทาสมึงจำได้ไหมเออไออาร์นี่มันตอแหลนะ <laughs> มึงว่าไหม เออเนี่ยมึงซื้อไปให้ลูกมึงนี่มึงมีลูกแล้วไม่ใช่หรอไอ้
มึงบ้าไอ้ออย
เนี่ย20 บาทมึงซื้อไปให้ลูกมึงใช้
มึงแกล้งกูกวนTeen อ่ะ
<laughs> นี่ก็ได้นี่มึง
เฮ้ย
ซื้อไปแก้วน้ำไปให้ลูกมั่งแต่ลูกมึงร้องไห้อยากได้แก้วน้ำเนาะนี่ผ้าห่มนี่หมอนนี่ไอ้นี่ สวยนี่หาซื้อได้ที่ร้านโมชิโมชินะคะหมอนน่ารักน่ารัก
อย่ากวนตีนดิ
เฮ้ยอุปกรณ์เครื่องเขียนหนอมึงยังเรียนอีกเหรอเนี่ยอุ้ยเก่งจังเลย มึงชอบเสื้อผ้าปะปกติใส่เสื้อผ้าแบบโป๊โป๊ไหมแบบใส่เสื้อโป๊โป๊เดินโชว์อะไรอย่างเงี้ยชอบปะ ฮะปกติเนี่ยเครื่องเขียนนี่ไม่หัดแต่งหน้ามั้งอ่ะ หัดแต่งหน้ามั่งสิ คุยกับกูมั่ง อะไรอยากได้ปากกาอะไรนี่เอาไหมนี่เอาไหมนี่เพื่อนเพื่อนหยิบเลยนี่เพื่อน เองอยากได้เองหยิบเลยแต่ว่าเองจ่ายเองนะกูไม่จ่ายให้นะ <laughs>
นี่ไง
เออนะหยิบเลยนี่หยิบได้ทุกอย่างเลยหยิบเต็มที่เลยแต่ว่าจ่ายเองนะเราไม่ได้จ่ายให้นะเราแค่ย้อนให้เองหยิบเฉยๆ
แค่จะดู
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยทุกคนน่ารักมากเป็นแบบเป็นกลิ่นที่หอมมากๆนี่เนาะ อันนี้กลิ่นเหมือนในนั้นเลยทุกคน ลองดมทุกกลิ่นเลย
อ๋อ นี่หอมมะลิ อันนี้กลิ่นมะลิใช่ไหม หอมจัง
อันนี้กลิ่นส้มอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กลิ่นส้ม
อันนี้ก็หอมเหมือนกันนะ อันนี้หอม เบอร์รี่อะไรนะอ่านไม่ออกช่างมันเถอะ โอ้หอม
ทุกคนเพื่อนเราหายไปไหนแล้ว นี่ทุกคนเราเจอมันแล้วทุกคน เราจะไปกวนTeen มันนะคะทุกคน
มึงพอหยุดถ่ายเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงลิฟต์ไอ้ไม่สนใจลิฟต์มั้งเหรอ ดูสิทุกคน
ชอบคนนี้
คนนี้คือใคร มึงรู้จักดาราคนนี้ไหมกูไม่รู้จักว่ะ
จำไม่ได้
มึงจำชื่อเขาไม่ได้หรอเป็นแฟนตัวยงของเขาได้ยังไง
เป็นแฟนผู้ชายอะ เป็นแฟนของผู้ชาย
เขาชื่ออะไรแล้ววะทุกคนใครก็ได้รู้คอมเมนต์ได้ทีนะเป็นคนที่ไม่ค่อยติดตามอะไรพวกนี้เท่าไหร่อะนะ
นึกถึงวงผู้ชายหรอก
นี่เขาเป็นแบรนด์เครื่องแต่งหน้านะคะในร้านโมชิโมชิเขา สวยมากดูสิน้องโคตรสวยเลย
ชอบวงผู้ชายมากกว่า
ชอบวงผู้ชายอย่างเช่นวงอะไร BT อง BTS BT หมอยอะไรอย่างงี้หมอยหมอยหมอยไหม
BTS อย่าว่า เรา
เอ้ยมันตีเราทุกคนจัดการมันเลย โอ้ย ทำร้ายกล้องของฉันเหรอแก
ใช่อะไรนักหนาวะ
เออน่าแหมกลับมาสงขลาทีมาเจอเพื่อนรักนี่แหมเฮ้ย
แล้วก็เขา
ทุกคนอย่าสงสัยนะคะว่าทำไมออยถึงหน้าตาคนละวัยกับเขาอะไรอย่างนี้ <laughs> คือจริงๆแล้วความเป็นจริงแล้วนะคะทุกคนออยเนี่ยอายุน้อยกว่าไอซ์นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนเราอ่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งไอซ์เนี่ยก็เคยมีประสบการณ์กับออยนะคะก็เลยไม่ทำให้ออยเนี่ยเรียกคำว่าพี่อีกเลยนะคะจากไอซ์นะคะ เหตุการณ์ก็มันมีอยู่ว่าเราเนี่ยเล่นกันใช่ไหมอยู่ๆไอซ์ก็เกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มากัดนิ้วของออยนะคะทุกคนค่ะแล้วออยก็ไม่เคยเรียกไอซ์ว่าพี่อีกเลยนะคะนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กนะคะตอนนี้เขาก็ไม่สนใจออยอีกแล้วนะคะทุกคน
คุณมีความจำทำเชี่ยอะไร
<laughs> เราได้รู้เหตุการณ์ไปแล้วนะคะว่าทำไมออยถึงไม่เรียกไอซ์ว่าพี่นะคะนั่นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะทุกคน
ฮะ
ไอซ์กูงงว่ะ
อะไร
งงตรงที่พวกม็อบนั้นที่เขาแบบม็อบกันนั้นทำไมเขาต้องม็อบวะทำไมประชาธิปไตยถึงแบบ ทำร้ายประชาชน
ไม่รู้ด้วย
มึงไม่ติดตามข่าวมั้งเหรอ
ติดตามแหละแต่ว่าไม่ได้สืบข่าวละเอียดเข้าใจไหม
อ๋อเหรอนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะปลอดภัยจากสิ่งอันตรายแบบนี้นะคะก็ขอให้สู้ๆกันนะคะทุกคนแล้วก็ปลอดภัยนะคะปลอดภัยปลอดภัยนะมึงจะเอาวันนี้เหรอเออกูคิดได้เหมือนกันมากูขอ
อะไร
ไม่กูไม่เอาหรอก
อะไร
มึงเคยใช้สีเทียนอย่างนี้ปะไอ้มึงเคยใช้สีเทียนอย่างนี้ปะเฮ้ย สีเขาเรียกว่าอะไรนะสีชอล์กเหรอ ออยพาสเทลกูเชื่อเหมือนกูนี่แหละ เห็นไหมมึงขนาดกูเป็นแบรนด์ดังเลยออยพาสเทลมึงเห็นไหม มึงเหม็นขี้ปะ <laughs> ได้กลิ่นไหม
ทำไม
รองเท้ากูเหมือนไปเหยียบขี้มาเหม็นมากเลย มึงลองดมดูดิ
ไม่
เป็นโรคกลัวขี้เหรอ
อะไรสัก
เป็นโรคกลัวขี้เหรอ มึงไม่ได้กลิ่นมากเลยเหม็นมากเลยมึงลองดมดูดิ ไอ้ เนี่ยกูชอบปากกาอย่างนี้หนักเลยบอกไว้ เฮ้ยนี่เป็นดินสอกดเนี่ยคิดว่าปากกา สวยอยู่ไอ้มึงไม่ซื้ออ่ะ เนี่ยสติกเกอร์ก็น่ารักนี่ทุกคนสามารถมาซื้อได้โมชิโมชินะอะไรน่ารักน่ารักอ่ะ ไอ้ไม่สนใจกูอีกแล้วนะเนี่ยทำไมเนี่ย
อะไรวะ
ถ่ายรูป <laughs> มีการถ่ายรูปเก็บไว้เรียบร้อย
แต่ว่าคนมาซื้ออะไรเข้าใจไหม
นี่นะคะ น่ารักมากอ่ะ
เข้าใจไหมเผื่อทุกคนจะมาซื้อ เข้าใจหรือเปล่า
อ๋อมึงซื้อแล้วมึงซื้อแล้วมึงเอาไปใช้ไหม
ซื้อให้แม่มั้ย
ซื้อแล้วไม่ใช้มึงจะซื้อมาทำไมวะ
ก็ใช้เองแต่อยากให้แม่บ้างไง
กูจะเรียกว่าอะไรดีเนี่ยฮะกูเรียกว่าอีหมูได้ไหมเออไม่เอา
กวนตีน
เออเนี่ย3 เล่ม20 บาทเองน่าจะเป็นกระดาษไม่มีหน้านะ
กระดาษแดง
นี่น่าจะเป็นกระดาษมีเส้นกูว่า
ไม่รู้
มึงอยากได้แบบมีเส้นหรือแบบไม่มีเส้นอ่ะ
มีเส้นสียักษ์
กูจะแนะนำให้นะแบบไม่มีเส้นมึงเนี่ยกูแนะนำมึงเลยว่าไปซื้อที่ร้านหนังสือแถว แถวกรุงเทพอะไรแบบนี้อะไรมึงก็ตีรถตั๋วไปใช่ไหมมึงไปถึงมึงก็ไปซื้อแล้วมึงก็รีบวิ่งกลับมาเดี๋ยวแม่มึงเห็น ไม่กี่โลที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่ถึงอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปอินสปีดเหมือน The Flash อะไรอย่างเงี้ยเออ ทำหน้าเหนื่อยกูจังหนะมึงนี่ <laughs> แบบเหนื่อยกูมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
กวนตีน คนคะดูคนนี้ค่ะกวนตีนมากค่ะทุกคน
ไม่จริงนะคะทุกคนไม่จริงทุกคนเป็นไอคนดูสามารถเป็นพยานได้
ชอบกวนตีนค่ะ
เนี่ยได้ของนะคะทุกคนออยก็เป็นคนที่ชอบซื้อไปสะสมเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ก็ตังค์ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ <laughs> รู้สึกแบบทำใจมากอะทำใจกับการเลือกปากกามาก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย